สาวๆวันนี้มาร่วมงาน POP MART ค่ะเป็นยังไงบ้าง
POP MART สยามเซ็นเตอร์วันนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาร่วมงานเปิดตัวสาขาใหม่ของ POP MART ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ หนูตื่นเต้นมาก เพราะว่าหนูเป็นแฟน POP MART แบบแฟนตัวยงเลย ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> ของที่แบบว่าอยู่ในห้องตอนนี้บางกล่องยังไม่ได้แกะเลยก็มีค่ะ
คอลเลคชันอะไรคะที่เราแบบว่า
เราชื่นชอบอะไร
หูจริง ๆ หนูชอบหลายตัวมากลาบูบูหนูก็จะมีเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็มีฮิโรโนะหนูก็มีเยอะเพราะว่าชอบแบบชอบ character มาก น่ารักมากค่ะ ใช
ใช่ค่ะ
่
วันนี้หนูตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆหนูอาจจะไม่ได้เป็นแบบแฟนแบบเฮ้ยต้องซื้อต้องซื้อแต่ว่าแฟนคลับส่งมาให้เยอะมากแล้วเหมือนเราอินไปด้วยเราก็เลยชอบไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ได้มาก็ยิ่งชอบเข้าไปอีกค่ะ
จังหวะนี้รับรองเต็มแน่
ชอบ Skullpanda ค่ะ แล้วก็ชอบฮิโรโนะเหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวน่าจะล้นห้องแล้วนะเดี๋ยวของอาอายน่าจะล้นห้องแล้วนะมีที่นอนไหมหรือว่า
หนูเพิ่งซื้อตู้มาใหม่ <laughs> มันต้องซื้อแล้วค่ะ ไม่งั้นไม่มีที่เก็บจริง ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาวันนี้นี่คือมีเล็งตัวไหนไว้ไหมคะ
ยังไม่หยุดมองเลยค่ะตั้งแต่เดินเข้ามา
ก็น่ารักหลายตัวมากเลยค่ะ
ใช่น่ารักมากเขาแบบมีหลายแบบมีแบบห้อยเป็นพวงกุญแจมีเป็นแบบถืออย่างนี้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หนูเล็งตัวนี้แล้วกันค่ะ
CF ไปไหมอายวันนี้
อาบอกว่าเดี๋ยวเดินกลับเลยด้วยอันนี้
<laughs> เดินกลับเลยไม่เปลี่ยนชุดแล้ว
เดี๋ยวเราชวนแฟนมาช้อปปิ้งที่นี่หน่อยไหมคะ
ค่ะก็แฟนๆทุกคนนะคะ For I สามารถมาเลือกช็อปได้ที่นี่จริงๆ เพราะว่ามันก็อยู่ในเมืองเนาะแล้วก็คิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะมาเดินสยามบ่อย ก็สามารถแวะเข้ามาได้อย่างที่แบบพี่เขาบอกเลยว่า POP MART สนุกแน่นอน
ใช่มีน้องตัวใหม่ด้วยข้าวเหนียวมะม่วงก็อย่าลืมมาดูน้องน่ารักมาก
มีซิงเกิลใหม่เพลงใหม่เนาะ
เพลงใหม่เราเพลงอะไรคะ
ค่ะ ก็เรามีอัลบั้มล่าสุดค่ะเป็นอัลบั้ม Glow นะคะมีทั้งหมด5เพลงแล้วก็มีเพลงใหม่อีกชื่อเพลง Wo O ค่ะก็สามารถฟังได้ที่ช่อง YouTube 4EVE
ล่าสุดที่ไป ที่อเมริกาใช่ไหมที่มีคอนเสิร์ต
อ๋อใช่ค่ะ
เลิศมากอันนั้นเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันเป็นแบบว่าที่แบบเวทีหลากหลายและใหญ่มากกับคนมาหาแบบ4EVE เยอะด้วย
ค่ะก็ไปงาน Head in the Cloud ค่ะที่อเมริกาเนาะ ตื่นเต้นตอนนี้ยังแบบรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เปิดโอกาสใหม่ๆให้สำหรับ4EVE มากๆคือ ถ้าทุกคนได้เห็นในคลิปแรกๆเราไปเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มีคนรู้จักเราเยอะขึ้นแบบไม่ได้รู้จักเราตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแต่พอเราแบบได้โชว์ได้
อ่า
perform เริ่มมีคนแบบพูดถึงเรามากขึ้นในสายอินเตอร์เริ่มมีแฟนๆอินเตอร์มาคอมเมนต์มาพูดถึงเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆ
ใช่ ดีใจมากเลยค่ะที่แบบเหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยไปโชว์ที่นั่นแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคนดูเขาแบบเดินเข้ามาชมเราฟังผลงานเราจริงๆโดยที่เขาไม่ได้รู้จักเราเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากค่ะ
มันยิ่งใหญ่มากเลยแล้วเป็น festival ที่แบบเหมือนแบบเป็นเวทีเยอะด้วยอ่ะแล้วเราเป็นแบบต่างชาติแล้วเป็นเด็กน้อยไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
Moment ที่แบบพอทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับเราตรงนั้นอะ fulfill เรายังไงบ้าง
โหคือตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายเวทีเนาะ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเดินมาดูเราที่เวทีนี้อะไรเงี้ย แต่พอมันเป็นภาพที่คนเริ่มทยอยมาดูโชว์เราเริ่มแบบพยายามตะโกนพยายาม hype ไปกับเรา มันก็ เป็นภาพที่ตื้นตันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะแบบอยากเห็นเราอีกในครั้งหน้า
อืม
แต่เราไม่เหมือนไปครั้งแรกกันเลยนะ
ๆอุ้ย
เราดูเก่งกันมากเลยนะแบบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่จริงๆแล้วพวกหนูขาสั่นมากเลยนะคะ
ตื่นเต้นมาก
ข้างล่างนี่คือถังออกซิเจนเตรียมแล้วนะคะ
แต่เหมือนกับหลาย ๆ คนก็ชมนะว่าอยู่บน stage ทุกคนมีแบบเอกลักษณ์ของตัวเองตอนแนะนำตัวแต่ละคนก็คือแบบโห เออยังไงซิเราได้มาดูย้อนหลังแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือจะบอกว่าตอนวันจริงอะค่ะพอพวกหนูโชว์เสร็จด้วยระยะเวลาที่แบบ live stream เขาจะสามารถเอาโชว์ของเราไปลงได้เป็นไลฟ์สดเนี่ย มันจะ delay
เลยประมาณ
กลายเป็นว่าพวกหนูลงเวทีมาพวกหนูมานั่งดูโชว์ตัวเองตั้งแต่ต้นได้ ใช่ก็เหมือนเช็คไปด้วยว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็สนุกมากค่ะ enjoy แล้วก็เต็มที่นะ moment ตรงนั้นมาก
แต่เห็นว่าในช่วงที่เราเดินไปโชว์ชวนคนมาดู เวทีเราด้วยเออตอนนั้นเป็นยังไงบ้างไปแนะนำตัวกับแฟนๆที่นั่น
อ๋อ เรามีโอกาสได้มาที่งานก่อนหนึ่งวันที่เราจะโชว์ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ก็มีไปดูว่าเฮ้ยเขาเป็นแฟนคลับใครบ้างนะ ที่น่าตกใจก็คือมีคนทักพวกเราด้วยแบบว่าวันเราไปอีกวันหนึ่งแล้วก็มีคนแบบเฮ้ยพวก
ใช่ อืม
you ใช่4EVE หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ดีใจค่ะดีใจ
อ่ะคอนค่ายเข้าคอนค่ายเลย XOXO คอนเสิร์ตใกล้แล
ค่ะ
ค่ะ
้ว
ใช่ค่ะ
บ้างเตรียมอะไรบ้างเมื่อกี้แท็ก spoil ไปแล้วนะ
อุ้ยฉัน
โอ้
spoil ว่าอะไรคะ
พี่แพท spoil ว่าอะไรคะ
เฮ้ยแพ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ท
แล้ว
แพทพูดอะไรอ่ะ
เอาเท่าที่พูดได้
อ่า
เราจะอะไรเพิ่มเติมไหมหรือ
อืม
ค่ะก็ XOXO Multiverse เป็นคอนรวมศิลปินในค่ายของพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
เออ
Stage 4EVE stage 4EVE ยังไงเซ
เอาเป็นว่าอะไรที่ยังไม่เคยได้เห็นด้วยตาตัวเอง ถ้าคุณมาดูคุณก็จะได้เห็นนะคะ
เออ
สามคำคนละสามคำให้กับคนที่จะถึงหน่อย spoil แบบสามค
หนึ่งสองสาม
หนูได้หนึ่งคำแล้ว
หนึ่งเดียวพูดหนึ่งพูดคนละค่ะพูดไปก่อน
นาน
นานจริง
นาน
ำช็อตว่า
นาน แยก
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาแล้วคำสุดท้ายคำสุดท้ายคำสุดท้าย
มีความหมายหรือแฝงอะไรยังไงหรือเปล่า
คำสุดท้าย
ต้องให้ทุกคนไปวิเคราะห์กันเองว่าเอ้ยแยกยังไง
แยกอะไรอ่ะ
แยกอะไรหรือเปล่า
ครบเลยเหรอครบเหรอครบ
มันน้ำมาแตก
เฮ้ย ใส่อยู่ใส่อยู่
สุดท้าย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 
เออ
อะไรดีอ่ะ
อื
จบ อะไรดี
เอาเลย
ว้าวอะไรก็ว่าไปได้หมดอะไรก็ได้
เอาเลยเอาเลย จบงาน
ว้าว
ว้าว
ดี
เยี่ยม
ถ้ามัน
ชวนหน่อยดีกว่าชวนให้แบบแฟนๆมารับรองความ
ฝากเชิญชวนหน่อย
ไป
พิเศษนี้
ค่ะก็ ยังซื้อบัตรได้ใช่ไหม
เออ
ใช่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 ยังซื้อได้อยู่
ยัง ยัง ยังซื้อบัตรได้อยู่นะคะ XO XO Multiverse นะคะ มารอดูกันว่า Multiverse นี้เนี่ยมันถ้ามันมาเจอกันอ่ะมันจะวุ่นวายขนาดไหน
มันจะเป็นยังไงมาก อยากให้มาจริงๆค่ะเพราะว่ามันพิเศษมากจริงๆรวมถึงตัวพวกเราด้วยขนาดซ้อมอะไรเงี้ยยังรู้สึกตื่นเต้นที่แบบเฮ้ยถ้าคนดูได้ดูโชว์นี้มันน่าจะสนุกมากแน่เลยค่ะก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะๆนะคะ
ใช่
โอเค
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.